เย้ ท่านประธานาธิบดีจะได้เป็นคุณพ่อแล้วล่ะ ทั้งประเทศเขาตื่นเต้นกันหมดเลย แต่ทั้งสองคนนี้เขาเจอกันได้ยังไงนะ มันก็เริ่มมาจากงานแถลงข่าวครั้งนี้แหละ โอ้เขาหล่อมากเลยอะ แถมยังฉลาดมากด้วย พูดคำว่าชีสหน่อยนะคะ ท่านประธานาธิบดี โอ้ขอโทษทีนะครับ โทษทีนะครับคุณผู้หญิง เป็นไรหรือเปล่าครับ ดูเหมือนว่าคุณกามเทพจะแผลงศรแถวนี้แล้วล่ะ
Mm.
จากนั้นพวกเขาก็ได้แต่งงานกันแล้ว และคู่รักคู่นี้ก็กำลังจะมีลูกกันแล้วล่ะ มีอะไรสำหรับมื้อเช้าบ้างนะ มันคงจะดีมากเลยถ้าได้เริ่มต้นวันด้วยของอร่อยๆแบบเนี้ย นี่แหละหน้าที่ของแฮมเบอร์เกอร์แสนชุ่มฉ่ำ นายทำอะไรของนายน่ะโทมัส นั่นมันแฮมเบอร์เกอร์เหรอ บาบาร่าเธอทนกลิ่นแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะ คุณแม่ตั้งครรภ์ก็มีรสนิยมการกินอาหารที่เปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะ ฉันหายใจไม่ค่อยออกแล้วค่ะโทมัส ท่านประธานาธิบดีพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อภรรยาของเขา แม้จะเป็นการแบนเบอร์เกอร์ไปทั่วประเทศก็ตาม ที่รักไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเพิ่งลงนามคำสั่งใหม่ไปเอง
Mm.
คุณคงจะไม่ได้กลิ่นแฮมเบอร์เกอร์พวกนี้ลอยอยู่ในอากาศอีกแล้วล่ะ เฮ้ย ใครกำลังกินแฮมเบอร์เกอร์แสนชุ่มฉ่ำอยู่เนี่ย วางของต้องห้ามอันนั้นลงเดี๋ยวนี้เลยนะครับคุณผู้ชาย เดี๋ยวพวกเราจะจัดการเอง คุณไม่รู้เลยเหรอครับว่านี่มันผิดกฎหมาย ใช่ใช่ ดูเหมือนว่าการเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งก็มีปัญหาเหมือนกันนะเนี่ย อัลตราซาวด์เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นมากเลยล่ะ
Yeah.
ใจเย็นๆก่อนนะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยค่ะ มาดูหน่อยซิว่าเจ้าหนูน้อยเป็นยังไงบ้าง แปลกจังเลย
Hmm.
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่คุณหมอได้เห็นอะไรแบบเนี้ย แต่เขาเป็นถึงลูกชายของท่านประธานาธิบดีเลยนะ เป็นยังไงบ้างเหรอคะคุณหมอ คุณก็ดูเองสิคะ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เขาน่ารักมากเลย ท่านประธานาธิบดีตัวน้อย พ่อแม่มือใหม่เขาก็จะแปลกๆแบบนี้เสมอแหละ
Hmm.
แต่คู่นี้แปลกกว่าคนอื่นเยอะเลย เอ่อ คุณหมอคะ ทุกอย่างก็โอเคดีนะคะ
Why?
งั้นพวกเราไปกันก่อนดีกว่า ท่านประธานาธิบดีกำลังมีการประชุมที่สำคัญอยู่ อย่าเพิ่งมากวนผมสิครับ แต่บาบาร่าก็มีเรื่องสำคัญเหมือนกัน ที่รักคะ ฉันไม่รู้จะเลือกจุกนมมาไหนดีอะ ทั้งโลกคงจะรอได้ละมั้ง ขอโทษทีนะคะท่านสุภาพบุรุษ นี่มันสำคัญมากเลยค่ะ แล้วพวกคุณจะเลือกอันไหนล่ะ งั้นพวกเราเลือกอันนี้ละกัน สีฟ้าน่าจะดีกว่านะครับ ฉันว่าคุณน่าจะยุ่งอยู่นะคะที่รัก งั้นเราไว้ค่อยเจอกันตอนคืนนี้ก็ได้ค่ะ โอเค งั้นเรามาต่อกันเลยนะครับทุกคน โทมัส แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วถุงเท้าล่ะ
Hmm.
คุณคิดว่าอันไหนสวยกว่ากัน perfect เลยค่ะ คุณน่ารักมากเลย
Yeah.
ความสามารถของคุณเนี่ยช่วยพวกเราได้เยอะเลยค่ะ ตอนนี้เราต้องมาเลือกเสื้อกันหน่อยแล้วล่ะ จะเป็นตัวนี้หรือว่าเป็นตัวนี้ดีนะ ดูกางเกงตัวนี้สิคะ โอ้โห นี่มันน่าจะมากเกินไปแล้วนะ
Oh.
ฉันเข้าใจแล้วล่ะค่ะที่รัก ฉันไปก่อนดีกว่า ถึงเวลาที่จะมารู้เพศลูกของพวกเขากันแล้ว ทำไมไม่ทำต่อหน้าคนทั้งประเทศไปเลยล่ะ พวกเรากำลังจะมีการแถลงข่าวครั้งยิ่งใหญ่กัน เอาลูกโป่งเข้ามาเลย นี่ไงล่ะ เริ่มได้เลยนะครับที่รัก ว้าว เป็นเด็กผู้ชายค่ะ ท่านประธานาธิบดีตัวจิ๋วกำลังจะมาเกิดแล้วจ้า ขนาดตอนเที่ยงท่านประธานาธิบดียังไม่ค่อยจะมีเวลาเลย แต่โทมัสเขาก็มีเวลาให้ภรรยาของเขาเสมอแล้วนะ ฉันมีความฝันที่เพ้อเจ้อมากเลยค่ะ ตอนนี้ฉันอยากกินซูชิมากเลย ฉันอยากได้ที่มันหวานๆแล้วก็เค็มๆในชิ้นเดียวกันเลยนะคะ เปรี้ยวๆด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องขมมากค่ะ นะคะ โอเคครับที่รัก สวัสดีครับ นั่นท่านประธานาธิบดีของญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ แค่โทรกริ้งเดียวปัญหานี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วล่ะ คุณช่วยส่งซูชิที่ดีที่สุดมาให้ผมทีนะครับ ได้เลยครับท่านประธานาธิบดี หืม ฉันว่าเธอน่าจะไม่ชอบหรอกนะ แล้วอันนี้ล่ะครับ อันนี้แหละน่าจะใช้ได้ ท่านประธานาธิบดีครับ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวซูชิจะส่งตรงถึงคุณในไม่กี่นาทีเลยครับ โทมัส คุณเจ๋งที่สุดเลยค่ะ บริการจัดส่งของท่านประธานาธิบดีเนี่ยมันเร็วมากเลยนะ
Wow.
ความฝันของเธอเป็นจริงแล้วล่ะ ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้ว อืม นี่มันอร่อยมากเลยอะ การตั้งครรภ์ก็สามารถทำให้ใครบางคนเปลี่ยนไปได้เยอะเลย คุณอยากลองชิมหน่อยไหมคะ ผมไม่ค่อยอยากกินซูชิหวานๆกับเค็มๆพร้อมกันนะครับ อย่างน้อยก็ลองหน่อยสิคะ โอเคก็ได้ มันอร่อยมากเลย ขอบคุณมากเลยนะที่รัก และนี่คือวันเกิดของบาบาร่า เพื่อนๆของเธอมาร่วมงานกันหมดเลย อ่า นี่มันสนุกมากเลยอะแถมมีของขวัญเต็มเลย ขอบคุณมากเลยนะทุกคน แต่ดูเหมือนว่ามัน แหม ธรรมดามากเลยอะไม่สร้างสรรค์เอาซะเลย แล้วของขวัญจากท่านประธานาธิบดีอยู่ไหนนะ โอ้เขาอยู่นั่นไงล่ะ ที่รัก ผมมีเซอร์ไพรส์มาให้คุณด้วยล่ะ หลับตาก่อนสิครับ นี่ต้องน่าตื่นเต้นมากแน่นอน พวกเรามาถึงกันแล้วล่ะครับ
Wow.
ว้าว เทพีเสรีภาพตั้งครรภ์ด้วยเหรอเนี่ย โชคดีจังเลยที่ได้เป็นภรรยาของท่านประธานาธิบดี แต่ภรรยาของท่านประธานาธิบดีก็ต้องเข้าคลาสเรียนเรื่องคุณแม่มือใหม่เหมือนกันนะ ถึงเวลาต้องทดสอบความเป็นคุณแม่กันหน่อยแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องวิทยาศาสตร์ของผ้าอ้อม
Ah.
อุ้มลูกน้อยของคุณขึ้นมาเบาๆนะคะ จากนั้นก็วางเขาลงแบบนี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนผ้าอ้อมได้เลยค่ะ โอ้นี่มันยากเหมือนกันนะเนี่ย คนแปลกหน้าคนนี้เป็นใครนะ เออไม่ต้องห่วงแล้วนะ นี่คือคุณบอดี้การ์ดของบาบาร่าไงล่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ ทำต่อได้เลยนะครับท่านผู้หญิง ไม่ต้องไปสนใจเขาแล้วค่ะ โอเคไหมคะ เขาแค่ทำงานของเขานะคะ คุณผู้หญิงคนนี้กับตุ๊กตาของเธอนี่น่าสงสัยมากเลยนะ นี่นายออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ โอเคครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดี แล้วคุณล่ะครับ คุณผู้หญิง คุณเอาอะไรเข้ามาบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย ที่เนี่ยมีอันตรายอยู่มากมายเลยนะครับ บางทีอาชญากรอาจจะกระโดดออกมาจากกำแพงตรงนั้นก็ได้ เขาไม่ยอมให้สถานการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นหรอกนะ ทุกคนออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย นั่งลงแล้วมาสอนฉันเปลี่ยนผ้าอ้อมเลยนะ คุณพนักงานรักษาความปลอดภัยเขาสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อยู่แล้วล่ะ คุณคิดว่าไงครับ ว้าว คงไม่ต้องไปเรียนแล้วละมั้ง ถ้าคุณมีบอดี้การ์ดแบบเนี้ย นี่สำหรับโรงเรียนหลังใหม่ และนี่ก็สำหรับสวนสาธารณะ งานของคุณประธานาธิบดีเนี่ยมันยุ่งมากเลยนะ แต่ตอนที่ท่านสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งส่งรูปภาพมานั้น มันก็ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเยอะเลย เธอน่ารักมากเลยเนาะ สวัสดีครับบาบาร่า เดี๋ยวผมกำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ ผมมีไอเดียแล้วล่ะ คุณจะต้องชอบมันมากแน่นอน ถ้าโทมัสเขาอยากจะได้สกุลเงินอันใหม่ของประเทศนี้ ก็ไม่มีใครมาห้ามเขาได้หรอกนะ ดูเหมือนว่ามันจะเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย บาบาร่าจะต้องชอบมากแน่นอน และนี่แหละคือปัญหาของท่านประธานาธิบดีทั้งหลาย ใกล้จะถึงเวลาการเลือกตั้งแล้วไงล่ะ ประชาชนทุกคนครับ ผมขอประกาศวันเลือกตั้งเลยนะครับ พวกเราทุกคนจะได้รวมกันเป็นหนึ่ง อย่าลืมมาเลือกชื่อลูกของประธานาธิบดีกันนะครับ ชื่อนั้นเพราะมากเลยอะใครจะไปปฏิเสธการขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อผู้นำประเทศคนนี้ได้ล่ะ แต่การนับผลโหวตเนี่ยมันก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าต้องนับผลโหวตจากประชาชนทุกคนเลย
Yeah, right.
นี่ไงล่ะชื่อของลูกเราในอนาคต เขาชื่อว่าริชาร์ด เป็นชื่อที่น่านับถือมากเลยใช่ไหม ประเทศนี้เจ๋งที่สุดเลย เจ้าตัวน้อยใกล้จะคลอดออกมาแล้วล่ะ ถึงเวลาต้องไปร้านขายของทารกกันหน่อย พวกเราต้องการแค่ของที่ดีที่สุดเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นไงคะ
No.
หรือว่าจะเป็นตัวนี้ดี ไม่อะค่ะ มันยังดีไม่พอ
No.
พวกเราต้องการอะไรที่มันดูสมเกียรติหน่อยนะคะ เข้าใจที่ฉันพูดไหมคะ แบบนี้เหรอคะ
Uh-huh.
ไม่ใช่อะค่ะ งั้นตามมาทางนี้นะคะ ตรงนี้มีให้เลือกอีกเยอะเลยค่ะ แต่ดูเหมือนว่าบาบาร่าเธอก็ยังไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ สีฟ้ามันน้อยเกินไปนะคะ ไม่อะ อันนี้มันก็เยอะเกิน นี่เธอมันเรื่องมากจังเลยนะ บางทีท่านประธานาธิบดีอาจจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ โอ๊ยตายแล้ว เขาจริงๆด้วยอะ คุณมีอะไรที่สมเกียรติกับลูกของเราไหมล่ะครับ คุณผู้หญิง ค่ะ มีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวฉันไปดูให้นะคะ ที่รักคะ ที่นี่ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอะ คุณหมายความว่าไงนะครับ ลองดูก่อนสิครับ ผมต้องการเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ที่รัก ชุดนี้มันสวยมากเลยนะ
Uh-huh.
ใช่ค่ะ มันดู perfect มากเลย ช่วยใส่ถุงให้ด้วยนะครับ พวกเราเอาวันนี้แหละ ไม่ต้องทอนนะครับ โอ้ นี่มันคุณนี่นา
Hmm?
โทมัส
What?
นี่คุณทำเพื่อฉันเลยเหรอคะ คุณเจ๋งที่สุดเลยอะ ขอให้โชคดีนะคะ ได้ช่วยเหลือประเทศนี้ฉันก็ภูมิใจแล้วล่ะค่ะ การทำงานกับครอบครัวท่านประธานาธิบดีมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะ คุณหมอบอกว่าพวกเขาควรจะฟังเสียงลูกของพวกเขาบ้าง และนั่นคือสิ่งที่บาบาร่ากำลังทำอยู่ ดูเหมือนว่าเธอจะรู้สึกอะไรบางอย่าง โทมัส รีบมาเร็วๆเลยนะคะ รีบๆเลยล่ะ ฉันว่าลูกของเรากำลังจะพูดอะไรบางอย่างค่ะ ผมมาแล้วบาบาร่า ดูสิคะ เขากำลังเตะอยู่ด้วยอะบางทีลูกของเราอาจจะอยากเป็นนักบอลนะ ไหนลองมาฟังหน่อยสิเข้าใจแล้วล่ะ
Hmm.
ได้เลยจ้ะลูก เดี๋ยวพ่อจะรีบจดลงไปเลยนะ
Yeah. Yeah.
ไม่ใช่หรอกค่ะที่รัก เขาไม่ได้อยากเป็นนักบอลหรอก เขาอยากเป็นนักการเมืองต่างหาก โอเค โอเค โทมัส เป็นยังไงบ้างคะ ที่รักครับ ผมกับริชาร์ดกำลังประชุมกันอยู่นะ โอเค ต้องรีบไปก่อนแล้วล่ะ นี่แหละงานของท่านประธานาธิบดี เออ พวกหนุ่มๆนี่นะ และนี่ไงล่ะ คือช่วงเวลาสุดพิเศษของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ยินดีด้วยนะคะ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีมากเลยค่ะ ครอบครัวของท่านประธานาธิบดีมีความสุขกันมากเลย ดีมากเลยค่ะ ทุกคนอยากจะเล่นกับท่านประธานาธิบดีตัวน้อยกันหมดเลย ไม่ ทำแบบนั้นไม่ได้นะ นายต้องไปล้างมือก่อนนะ ชิว นี่มันลูกของพวกเรานะ คุณชอบวิดีโอของพวกเราไหม คุณคิดว่าลูกชายของบาบาร่าและโทมัสโตขึ้นเขาอยากจะเป็นอะไรหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow